แน่นอนนี่คือตัวอย่างโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำเกี่ยวกับการรีวิว Toyota Fortuner ปี 2026 เป็นภาษาไทยพร้อมเปิดด้วยแนะนำช่อง Retro Rice Review และปิดด้วยการชวนให้กดติดตาม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Retro Rice Review ช่องที่เราจะพาทุกคนย้อนรอยรถยนต์สุดคลาสสิกและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆอย่างละเอียดสำหรับวันนี้เราจะพาไปชมรถ SUV รุ่นล่าสุดจาก Toyota กับเจ้า Toyota Fortuner ปี 2026 ที่หลายคนรอคอยว่าจะมีอะไรใหม่และน่าสนใจบ้าง Toyota Fortuner ปี 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน เพื่อยกระดับภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ด้านหน้ายังคงความดุดันแต่เพิ่มความหรูหราด้วยไฟหน้า LED แบบใหม่ที่มีเส้นสายเฉียบคมพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดีไซน์ใหม่ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น กันชนหน้าก็มีการปรับเล็กน้อยให้มีมิติที่ดูแข็งแรงขึ้น ส่วนด้านท้ายของรถก็มาพร้อมไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่เรียบหรูแต่ดูมีมิติ ภายในห้องโดยสารของ Fortuner ปี 2026 มีการปรับวัสดุให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนังหุ้มเบาะลายใหม่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ทันสมัย แผงคอนโซลกลางก็ถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างครบครันด้านระบบเสียงยังคงเป็นแบบพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงคมชัด เบาะนั่งแถว 2 และแถว 3 สามารถพับเก็บได้ง่าย ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในกรณีที่ต้องขนของเยอะๆ ในเรื่องของเครื่องยนต์ Toyota Fortuner 2026 ยังคงมีตัวเลือกให้ครบไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตรเทอร์โบให้กำลังและแรงบิดเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ในเส้นทางออฟโรดหรือขึ้นเขาลงห้วยในช่วงวันหยุด ในด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ที่รวมเทคโนโลยีความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ อีกจุดเด่นของ Fortuner ปีนี้คือการปรับระบบช่วงล่างให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น ลดแรงสะเทือนเมื่อขับบนถนนขรุขระ และยังเพิ่มความเงียบภายในห้องโดยสาร ช่วยให้การเดินทางในระยะทางไกลเป็นเรื่องสบายมากขึ้น เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัด สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยี Fortuner 2026 ยังมาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างระบบสตาร์ทรถจากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชัน ระบบตรวจเช็ครถยนต์แบบเรียลไทม์ และระบบเตือนเมื่อมีคนบุกรุกผ่านสมาร์ทโฟน ที่สำคัญยังมีช่องชาร์จ USB Type C หอลายจุดภายในรถและแท่นชาร์จไร้สายที่ใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น Toyota Fortuner 2026 ยังมีรุ่นพิเศษ GR Sport สำหรับสายสปอร์ตที่มาพร้อมชุดแต่งภายนอกสุดดุดัน ล้อแม็กลายใหม่ขนาด 20 นิ้ว และภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำตัดแดงที่ให้อารมณ์สปอร์ตเต็มพิกัด รวมถึงระบบช่วงล่างที่เซตมาสำหรับการควบคุมที่แม่นยำยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner 2026 ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง SUV ที่น่าสนใจมากทั้งในด้านดีไซน์ฟีเจอร์เทคโนโลยี และสมรรถนะการขับขี่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและสายลุยที่กำลังมองหารถครอบครัวที่สามารถพาไปได้ทุกเส้นทาง ในราคาที่ถือว่ายังคุ้มค่าสำหรับสิ่งที่ได้รับ ถ้าชอบการรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Retro Rice Review เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะพาคุณไปรู้จักรถยนต์รุ่นต่างๆ ทั้งใหม่และเก่าอย่างใกล้ชิดแล้ว เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าต้องการเวอร์ชันย่อ ใส่สคริปต์เสียง หรือแปลเป็นอังกฤษเพิ่มเติมก็ได้นะ บอกได้เลย